เคฮะ ผมก็จะพูดถึงเรื่อง เกม จี ที เอ ออนไลน์ฮะ เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วมันสนุกจริงๆฮะ คือผมซื้อมาก็คือคุ้มมากฮะ แต่ว่า มันมีข้อผิดพลาดอยู่อย่างนึงไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลยฮะ คือ มันเกี่ยวกับพ่อแม่มันอึดอัดมันนานแล้วฮะ คือเวลาผมเล่นอ่ะ แล้วพอผมเล่นเสร็จอ่ะ ไม่รู้ เกมมันเข้าสิงแม่หรือเปล่า ผมเดินไป ผมเดินไปกำลังจะไปจุ๊บแม่บอกว่า เล่นเกมเสร็จยังเนี่ยไปเก็บผ้าไปเก็บจานเลยไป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 คือ คือพูดอย่างนั้นได้ยังไงพอพอผมไม่เล่นก็บอกว่าผมเป็นคนดีเป็นคนอะไร ผมก็ดีทุกวันอยู่แล้วอ่ะ คือ ทำไมอ่ะ ทำไมอะซาร่า ทำไม ทำไมอ่ะ
I got the magic.
อ๋อ เห็นไหมครับ แม่ผมอ่ะ
สุด ยาวไป
แม่
ยาวไป
แม่ มันยาวก็เรื่องของฉันนะซาร่า
ท่านี้เลย
อ้าวเหรอ
นี่แหละ
ไปแล้ว
ชอบบัง